เปิดดวงครึ่งปีหลังประจำปี 2566 นะครับผมสำหรับราศีเมถุนนะครับก็คือเป็นราศีของบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับผมราศีเมถุนนี่นะครับผมสำหรับคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนาไปจนถึงวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับผมกับหมอช้างนะครับอาจารย์ทศพรศรีตุลานะครับเป็นราศีที่หมอช้างเผยว่าเกือบติดอันดับ 1 ใน 3 นะครับเพราะดวงดีในเรื่องของการเงินนะครับโอ้โห การงานก็มีผู้ใหญ่สนับสนุนและเป็นโอกาสที่ดีนะครับในเรื่องของการงานความรักและก็คู่ครอง ช่วยกันหาลู่ทางในการทำงานในการทำมาค้าขายนะครับสำหรับราศีเมถุนนะครับผม ราศีเมถุนสำหรับผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับก็คือเป็นดวงดีมีโชคมีลาภทั้งการงานและก็การเงินนะครับ โดยหมอช้างเผยว่าเป็นจังหวะดวงครึ่งปีหลังค่อนข้างมาแรง เกือบติดอันดับ 1 ใน 3 ด้วยซ้ำเพราะว่า เป็นดวงดาวที่ส่งผลกับราศีเมถุนค่อนข้างเยอะอย่างเรื่องของการเงินนะครับมีจังหวะและมีโอกาส ทางด้านการเงินไม่ว่าจะเป็นด้านโชคลาภหรือด้านรายได้ก็ตาม ถือว่าดีมากดวงกำลังมาแรงที่สุดเลยในตอนนี้นะครับผม สำหรับราศีเมถุนนะครับคุณมีโอกาสหาเงินหารายได้สร้างความมั่นคงที่ดีให้กับชีวิตกับครอบครัวได้โดยเฉพาะครึ่งปีหลังคาดว่าดวงดาวต่างๆเดินหน้าอย่างเต็มที่ส่งผลให้ชาวราศีเมถุนมีไอเดียมีความคิดที่จะสร้างรายได้พิเศษ จะมีรายได้พิเศษเนาะจะมีช่องทางการหารายได้พิเศษมากขึ้นนะครับผม แล้วก็มีโอกาสเข้ามาใหม่ๆหลายอย่างรวมไปถึงการทำงานก็มีโอกาสสำหรับการเปลี่ยนแปลงเข้ามาโดยเฉพาะช่วงเดือนตุลาคมไปจนถึงช่วงต้นปีนะครับผมจะมีโอกาสเรื่องงานใหม่ๆหรือว่าข้อเสนอใหม่ๆเข้ามาเป็นพิเศษซึ่งเป็นสิ่งใหม่ที่ทำแล้วดีขึ้นนะครับ เพราะว่าชาวราศีเมถุนคุณจะมีความช่วยเหลือที่ดีจากเจ้านายจากผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนหากมีการเปลี่ยนแปลงก็ไม่ต้องตกใจนะครับสู้ไปกับมันเพราะว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะครับมีความสำเร็จและลงตัวอีกทั้งดวงคู่ครองนะครับก็จะส่งเสริมคู่อาจจะเสริมดวงเกื้อหนุนในเรื่องของการงานที่หาโอกาสได้ง่ายขึ้นช่วยกันทำมาค้าขายหรือใครที่ยังโสดก็จะมีโอกาสได้พบเจอกับเรื่องของความรักครั้งใหม่และจะสร้างความสุขที่ดีให้กับชาวราศีเมถุนแน่นอน อันนี้ก็คือเป็นคำทำนายนะครับผมจากอาจารย์ช้างนะครับทศพรศรีตุลาเนาะที่ดูดวงสำหรับชาวราศีเมถุนครึ่งปีหลังไว้ว่าจะเป็นยังไง ซึ่งก็มาตรงกับราศีของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็บอสโจยมนินทร์นะครับผม ซึ่งบอกได้ว่าทั้งสองท่านในตอนนี้เนาะดวงกำลังพุ่งดวงกำลังมาแรง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานแล้วก็การเงิน การงานก็เห็นได้ว่าฤดูกาลหน้าจ่อคิวรอแล้ว 250 กว่าคิวงานรอแล้วนะ แทบจะเต็มอยู่แล้วนะ แต่ก็อาจจะมีคิวว่างอยู่ก็สามารถทักเข้าไปหาคิวได้เลยนะครับผมทักไปสอบถามคิวงานกับบอสโจยมนินทร์ได้เลย แล้วก็น้องอุ๋งอิงตอนนี้ก็ดวงกำลังมาแรงเลย ไม่ว่าน้องจะหยิบจับอะไร ไม่ว่าน้องจะทำอะไร ก็เป็นกระแสไปหมดซะทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไร และตอนนี้ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองก็ได้มีมินิคอนเสิร์ตนะครับหลังจากปิดฤดูกาลของวงใหญ่นะครับก็ได้รับเป็นมินิคอนเสิร์ตถือว่าคิวงานนั้นไม่ธรรมดาจริงๆครับคิวงานเต็มเกือบทั้งเดือนแล้วนะครับผมแต่ก็ยังมีคิวว่างอยู่ก็อาจจะสอบถามคิวงานไปทางบอสโจได้นะครับผมถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับช่วงนี้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่กำลังเป็นกระแสที่สุดในโลกโซเชียลนะครับไม่ว่าทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิงเองไม่ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรหรือว่าจะเคลื่อนไหวอะไรก็เป็นกระแสทั้งหมดเลยนะครับในทั้งออนไลน์หรือว่าในช่อง YouTube ในทางเพจเองนะครับถือเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับชาวราศีเมถุนเนาะ และก็ดวงอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงดวงบอสโจเป็นดวงเกื้อหนุนกัน และทั้งสองท่านยังเกิดราศีเดียวกันอีก เชื่อว่าทั้งสองท่านนี้เป็นคู่บุญคู่บารมีกันมาก่อน แล้วก็พอมาถึงในชาตินี้เนาะพอมาถึงในตอนนี้พอทั้งคู่นะทั้งบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิงได้มาร่วมการงานกัน แล้วก็ได้มาคือทำงานร่วมกันเนี่ยทำให้เห็นว่า ทำให้ทั้งสองท่านเนี่ย คือยิ่งฮอตยิ่งปังยิ่งรวยไปหน้า จะเห็นจากคิวงาน ผมเคยได้บอกสำหรับคลิปก่อนๆไว้ว่าตั้งแต่มีอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเข้ามา สาวน้อยเพชรบ้านแพงมีกระแสมากขึ้น สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้น ดูจากที่ว่าผมทำคลิปเปิดรายได้เนาะอันนี้เอาเฉพาะรายได้นะ เราไม่ได้ไปรู้ถึงรายจ่ายหรอก เอาเฉพาะรายได้ของเขาก็คือว่าเกือบ100 ล้าน มาจากไหนมาจาก1คิวงาน คิวงานฤดูกาลที่แล้วกี่คิวงาน กวาดรายได้ไปกี่สิบล้าน แล้วก็ในไลฟ์สดกลุ่มปิดอีก ไลฟ์สดกลุ่มปิดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย ก็ตั้งแต่มีอุ๋งอิงเข้ามาเนี่ย ปาไปประมาณ 15 ล้านบาทเนาะเอาตัวเลขกลมๆเลยนะประมาณ 15 ล้านบาทนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆ นี่ยังไม่นับรวมกับรถแห่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ยังไม่นับรวมกับ มาลัยน้ำใจหน้าเวทีของทั้งสองคนที่ได้รับอีกนะครับผมนี่ยังไม่รวมกับรายได้จากช่อง YouTube ใหญ่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ช่อง YouTube ต่างๆของสมาชิกในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกนี่ก็คือว่าโอ้โหเรียกได้ว่าดวงของน้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจเนี่ยมาแรงจริงๆนี่จริงๆก็ไม่ได้เชื่อเรื่องดวงอะไรมากมายแต่เราเห็นจากหน้างานจริงเห็นจากเรื่องจริงก็รู้เลยว่าทั้งคู่ คือดวงการงานการเงินคือมาแรงที่สุดเลยในตอนนี้นะครับผม ก็ใครอยากจะทราบนะครับผมดวงครึ่งปีหลังของปี 2566 นะครับผมของทุกราศีก็สามารถเข้าไปเช็คได้เลยนะครับผมกับทางหมอช้างทศพรศรีตุลาเนาะ อาจารย์หมอช้างก็จะลงดวงของทุกราศีไว้นะครับผมแต่วันนี้ผมก็ได้นำดวงของชาวราศีเมถุนนะ มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเพราะว่าแฟนคลับ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งก็คือหลายๆท่านก็อยากจะทราบนะครับผมว่าคือดวงของน้องเป็นยังไงครึ่งปีหลังหรือว่า ปีต่อๆไปหรือว่าครึ่งปีหลังเนี่ยจนไปถึงปีหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงเราก็มาอ่านให้คุณผู้ชมฟังนะครับก็คือเป็นไปประมาณนี้แหละผมอ่านให้อีกรอบนึงนะครับผมก็คือว่าดวงครึ่งปีหลังของชาวราศีเมถุนสำหรับผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนาถึงวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับก็คือดวงมีโชคลาภทั้งการเงินและก็การงานนะครับ เป็นจังหวะดวงสำหรับครึ่งปีหลังค่อนข้างมาแรงเกือบติดอันดับ1ใน3ด้วยซ้ำเพราะว่าดวงดาวที่ดีส่งผลให้กับชาวราศีเมถุน เยอะ อย่างในเรื่องการเงิน จังหวะโอกาสทางการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภหรือรายได้จากการทำงานก็ตามคุณมีโอกาสหารายได้สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตนะครับสำหรับครอบครัวโดยเฉพาะครึ่งปีหลังสำหรับดวงของผู้ที่เกิดราศีเมถุนนะครับเดินหน้าไปอย่างเต็มที่เพราะว่า ราศีเมถุน คนที่เกิดราศีเมถุนเนี่ยจะมีไอเดียมีความคิด ที่แบบว่าที่พิเศษที่จะหารายได้ช่องทางพิเศษเพิ่มมากขึ้นและมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหลายอย่างรวมไปถึงการทำงานที่มีโอกาสเปลี่ยนแปลงเข้ามาโดยเฉพาะช่วงเดือนตุลาคมนะครับ ไปจนถึงต้นปีจะเห็นได้ว่าชาวราศีเมถุนจะมีเรื่องการงานใหม่ๆเข้ามาหรือข้อเสนอใหม่ๆเข้ามาซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมที่ทำแล้วดีขึ้นแล้วก็รวยขึ้นเพราะราศีเมถุนคุณจะมีดวงที่ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนหากมีการเปลี่ยนแปลงก็ไม่ต้องตกใจนะครับผมสู้ไปกับมันเพราะว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี มีความสำเร็จและก็มีความลงตัว อีกทั้งดวงคู่ครองก็จะส่งเสริม คู่อาจจะเสริมดวงให้เกื้อหนุนกับการทำงานนะครับผมมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ช่วยในเรื่องของการทำมาค้าขายนะครับ ส่วนใครที่ยังโสดนะครับ มีโอกาสได้พบเจอกับความรักครั้งใหม่ และจะสร้างความสุขที่ดีให้กับชาวราศีเมถุนแน่นอนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นดวงของเราชาวราศีเมถุนเนาะสำหรับใครที่เกิดราศีเมถุนก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมตั้งใจทำงาน เพราะว่าโอกาสนั้นมาถึงคุณแล้วเป็นของคุณแล้วก็ไขว่คว้าเอาไว้ตั้งใจทำงานเชื่อว่า ดวงการงานการเงินของคุณในช่วงราศีในช่วงปีนี้ครึ่งปีหลังเนี่ยจะเป็นช่วงที่การเงินกำลังพุ่งแน่นอนครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับบ่าวโจ้ดีไซน์ก็ได้นำข่าวสารนะครับมาเล่าให้คุณผู้ชม FC แฟนคลับได้รับฟังกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวโจ้ดีไซน์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ